สบายดีวมือน,นี้พบกับ่องสอกหามาเราได้มีน้องชายคนหนึ่งได้ถามกับสองมาว่าอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไหมที่ได้ลงทะเบียนแอปพิสวร์โดยบวอยากเข้าไปธนาคารเทียวิธีได้เฮาก็สามารถเปลี่ยนได้เลยบ่เข้าไปธนาคารก็ไดเนาะมาเบิ่งนขั้นตอนน้ากันเลยทาอิเฮาก็ตตองมีเอกสารอย่างยืนตัวตนจะมีบัตรประจํตัวที่บบเบิดอายุสมัมโนครัว หรือว่าพาสปอร์ตใน3อย่างนี่ถืออย่างใดย่างหนึ่งมากก็ได้และที่ขาดบุได้ก็คือบัตร ATM ที่เฮานําใส่ที่มันผูกกับบิเซวันต่อมาให้เขากดทีบิเซวันแค่ก็คือติดต่อพนักงานหลังจากนั้นให้เขากดใส่ที่แก้ไขปัญหา b ิเซวันต่อมาให้กดไปที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลในบิเซวันและหลังจากนั้น ให้เข้าตีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนก่อนหน้านี้หรือว่าเลขหน้าบัตรเอชเอมที่เป็นตัวนุ่นๆโซบอยู่ในหน้าบัตรเอชเอมลงไปข้อที่2ก็ให้เลือกประเภดเอกสารที่เข้าจะมาทายหูลงในที่นี่ทั้งซองพงศวรรจะเลือกเป็นเอกสารบัตรประจำตัวกดมาแล้วก็ให้เข้าทายหูบัตรประจำตัวตัวนี้แมนทายสพอพปอผูบัตรประจำตัวและหลังจากนั้นกดต่อไปต่อมาให้เข้าทายหูคู่กับ ปัดประจาโตเฮาแบบในหูบเลยอยู่ระวางข้างหรือว่านาอึกเนาะห้เห็นชัดเจนและกดต่อไปต่อมาไอทายบัตเ a t ีมกดเงินของเฮาลงไปและกดต่อไปหลังจากนั้นใหนเฮาสแกนใบหน้ากดไปทีสแกนใบหนา้แนนาแล้วกดต่อไปมากขอที่หาคาถามจะเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเนาะตนนัวนี้มันจะถามว่าทานทอนเงินล่าสุดเมือ่อใดและจํานวนเท่าใดเนะาะกะห้เฮาไปกดเบืองอยู่ใน ไลก่กันบิเซลวันฮาวกอนก็ได้คันฮาบอจือ่ก็เขียนวันที่ไซและก็บจำนวนเงินถ้าหากว่าฮาวบอจือ่งเฮาก็ก,กดซูมคำถามใหม่นะมันก็จะเด้งมาเป็นตัวคำถามใหม่ที่ทางส่องไดเอามาให้สมเทียบให้เบิ่งเป็นสองแบบก็คือทานโอนเงินลาสุดมือดานะัวนึงกับเป็นการถอนเงินกับเฮ้าก็ตอบหลังจากตอบแล้วกับกดต่อไปหลังจากมานานนี้เนาะเฮาก็ต้องได้อ่านเงินไขหลังจากเฮ้าเบิรงราลละเอียดเลยนะเฮาก,าก,ก็ ยิกใส่ข่าประเจ้ายอมหับเงินไขแต่กดสําเร็จหลังจากที่ห้าเด็ก,กดสําเร็จไปแล้วก็ที่ว่าแล้วเนาะและ้วเขาจะออกมาหนาบันแคร์ขึ้นให้กดไปทีคํวาว่าแสกบัวเขาหลังจากกดไปแล้วเขาก็จะมาเห็นเอกสารที่เขาเด็ดเสนอขอเปลี่ยนแปลงขอหมูลเนาะจะมีรหัส ID ที่คําเสนอของเขาแต่เขากดไปกดไปแล้วจะมาตกอยู่ในหนาทีสามคือน,นาที่า ก็ต้องในรอดหาหน่อยหนึ่งเนาะเพปะปราะว่าปัจจุบันเพิรนก็บ,บอกว่ามีลูกค้า40คนกําลังใส่บริการอยู่พนักงานจะตอบกลับไปไว้นี่นี่ก็แมนข้อมูลที่หฮาได้ส่งไปอยู่ในวันแคร์เพื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่รอถ่าน้อยหนึ่งหลังจากมีการตอบจากธนาคารมาแล้วห้องก็จะเห็นวันแคร์ฟองขึ้นมาเนาะแล้วเอาก็กดเข้าไปเบิง่งกดเข้าไปเบิง่งเพิ่นก็จะถามเข้ามาเนาะ สบายดีปิศวรรณวันแคร์ยินดีบริการท่านลูกคา้ามียั้งให้ผกเฮาสวยหรือบ่อเจ้าหลังจากพิ่นถามเฮ้าก็บอกชุดประสงค์เฮาไปเนาะคือจุดประสงค์เฮาก็แมนต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่เนาะคือเขาประเจ้าที่แมนเขียนผิดเนาะพิ่นกระทมมาคืดเนาะเฮากะทรงยลเอะยดในเพิ่อนเนาะแต่หลังจากนั้นเพิ่นจะถามว่าเฮานี่ได้ออกบัตรล่าสุดนี่อยู่สาขาใดเนาะเฮากะแจงไปเลยแ,แข้งที่เฮาเลยไปออกบัตร กองจำปัสักอาตปือสารวัตรบอเรือวายุบอลอื่นๆหลังจากที่ห้าได้แจ้งรายละเอียดเพิ่นแล้วเพื่นได้ข้อมูลครบแล้วเพื่อนก็จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับคาธมเมียมในการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ใหม่ถ้าห้าจะเปลี่ยนสืบต่อเปลี่ยนแปลงให้เฮากดยืนยันถ้าว่าห้าบอสืบต่อก็ให้ห้ากดปฏิเสธเนาะในตัวนี้เ้าจะเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ เขากิดกตยืนยันแต่หลังจากนั้นระบบก็จะบอกว่าการุา้หน้ารอดท้าพนังงานจะอนุมัติในไวไว้นี้หลังจากอนุมัติสําเร็จเนาะระบบก็จะแจ้งว่าธุรกรรมสําเร็จแล้วก็ที่ว่าขันตอนการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ด้วยตัวเองก็ที่ว่าสําเร็จก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามการบรรยาย ขั้นตอนการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ในบิเสวันจนจบขอขอบใจทีทิดตามคลิปของหอจนจบ